อธิบายทุกอย่าง ในที่สุดก็ได้มีโอกาสออกมาเปิดใจเคลียร์อย่างเป็นทางการสำหรับพระเอกหนุ่มวิน เมธวินโอภาสเอี่ยมขจรที่ก่อนหน้านี้ ต้องเจอกับกระแสข่าวความสัมพันธ์นักแสดงสาวหลิงหลิง ศิริลักษณ์ของหลังมีภาพถ่ายของทั้งคู่ขณะเดินอยู่ด้วยกันในประเทศเกาหลีถูกแชร์ว่อนโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยวิน เมธวินได้ชี้แจงทุกรายละเอียดแบบชัดเจน ตรงประเด็นพร้อมกล่าวทิ้งท้าย อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันไม่ว่าจะศิลปินหรือใครก็ตาม ก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับ และก็ตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันความหมายตามนั้นเลยถามว่าตกใจไหม ที่เห็นภาพ ไม่ได้ตกใจขนาดนั้นคือเราไปทำธุระของเราที่เกาหลีแล้ว ก็เป็นจังหวะพอดีที่เขาอยู่เหมือนกันก็ชวนเดินเล่นกินข้าว ซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนไม่ว่าจะผู้หญิง หรือผู้ชายเราใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้ว กดดันไหมถูกจับตามอง คือผมก็มีข่าวเรื่องพวกนี้มาตั้งนานแล้ว แต่แค่อาจจะไม่ได้รู้วงกว้างเท่านี้ ผมก็ใช้ชีวิตปกติของผม ทราบไหมว่าตอนนั้นถูกถ่ายรูป มีคนติดตามเราก็รู้ครับว่ามีคนยกมาถ่าย คือผมอยู่กับอะไรแบบนี้มานานๆมากแล้ว ไม่เคยรู้สึกโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ตั้งแต่แรก อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวขององค์ทุกคนแล้ว กันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตาม ควรได้ความเคารพในเรื่องความส่วนตัวถามว่า เรามีวิธีจัดการอย่างไรส่วนใหญ่ก็จะหนีจากเดินซ้ายปุ๊บเราไปขวาตามไม่ทันผมเร็วสับขาหลอก ทำให้เราระแวงหรือกลัวไปเลยหรือเปล่า ไม่เลยครับอย่างที่ผมบอกผมมีเรื่องอะไรแบบนี้จริงๆมันก็แอบเห็นในโซเชียลมาอยู่ตลอดคือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนเลยหรอเราไม่สามารถไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยหรอมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้ว ไม่ได้เดือดร้อนใครเราก็ใช้ชีวิตของเราไป อยากบอกอะไรกับคนที่เขาทำแบบนี้ไหม จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอก ผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะ ก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งกันและกันอาจจะเห็นขอถ่ายรูปจบแยกย้ายแค่นั้น ไม่ได้ติดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตามผมว่ามันเป็นอะไรที่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันนิดหนึ่ง และจริงๆสำหรับฝั่งผมเองผมก็ปกติเลย มันเป็นเรื่องปกติที่ผมจะไปแฮงเฮาส์กับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนเวลาพักผ่อน เราก็น้อยอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้น เลยชีวิตผมคงเครียดมากๆ เลยใช้ชีวิตปกติ ในส่วนของผมแต่ว่าของฝั่งคนอื่น ถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกเห็นใจเขามากๆ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่จะให้ทุกอย่างโอเค เพราะว่าเจตนาของเราปกติเราแค่กินข้าวไม่ว่าจะกับคนไหนก็ตาม เพื่อนๆเคยบ่นเรื่องนี้ให้ฟังบ้างไหม เพื่อนๆเขาจะชินกับผมแล้วโอเคเดี๋ยว ก็มีคนขอถ่ายรูป ซึ่งเพื่อนเข้าใจทุกคนและเพื่อนๆก็ช่วยกันดูด้วยว่าคนไหนตามเราเขาก็จะบอกเราแล้ว ก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งการ์ด